บทที่026สมัยนี้ใครบ้างที่ไม่ใช่ดาราหนัง การปรับปรุงรูปแบบของนิกายเสวียนเทียนยังคงดำเนินอยู่อย่างต่อเนื่อง นอกจากจะส่งผลกับรัศมีของลูโอเทียนลองในอดีตแล้วจางแดนเฟงยังใช้เงินจำนวนมากเพื่อปรับปรุงทุกอย่างใหม่หมด อย่างไรก็ตามไม่มีใครรู้ว่าหลังจากปรับปรุงรูปแบบแล้วลูโอเทียนลองต้องการทดสอบความสำเร็จของรูปแบบของเขา เมื่อสร้างรูปแบบใหม่ที่ยอดเขาเทียนเจิ้งพวกเขายังได้เขียนส่วนหนึ่งขององค์การก่อตัวของนิกายเสวียนเทียนใหม่ด้วย ซึ่งเกี่ยวข้องกับการเพิ่มทั้งการป้องกันและการโจมตี ส่งผลให้มีการอัปเกรดรูปแบบการก่อตั้งนิกายเซวียนเทียนทั้งหมดอย่างมีนัยสำคัญ โฆษณา อย่างไรก็ตามความรู้เกี่ยวกับการก่อตัวพลังของลูโอเทียนลองนั้นไม่ล้ำลึกและทรัพยากรที่มีสำหรับการก่อตัวพลังของนิกายเอ็กวนเทียนก็มีจำกัด แม้ว่าเขาจะหยิบหินวิญญาณจำนวนนับไม่ถ้วนออกมาและพยายามเพิ่มพลังแต่เขาก็ทำไม่ได้ อะไร เมื่อได้ยินคำพูดของลิวรักเชอร์แล้วหัวไวก็รีบมองขึ้นไปที่การก่อตั้งนิกายอันยิ่งใหญ่ ในขณะนี้การก่อตั้งนิกายอันยิ่งใหญ่ได้แยกพลังแห่งสวรรค์และโลกที่เขาได้กระตุ้นออกไปแล้ว ยิ่งกว่านั้นพลังแห่งสวรรค์และโลกที่เขาได้รวบรวมอย่างพิถีพิถันตอนนี้กำลังถูกควบคุมโดยรูปแบบนี้และการโจมตีของมันก็มุ่งเป้าไปที่เขา หลัวเทียนหลงยิ้มจางๆและกล่าวว่าขอแจ้งให้ทราบว่าการจัดทัพอันยิ่งใหญ่ของนิกายเสวียนเทียนนั้นในปัจจุบันอยู่ที่ระดับสวรรค์ระดับต่ำเท่านั้นอะไรนะมันไม่ใช่ไอเทมระดับธรณีขั้นสูงเหรอหัวไวตกตะลึงทุกคนในภาคตะวันออกต่างรู้ดีว่ารูปแบบนิกายของนิกายเสวียนเทียนเป็นนิกายที่เลวร้ายที่สุดในบรรดานิกายทั้งหมดในภูมิภาคตะวันออกซึ่งเป็นรูปแบบนิกายระดับธรณีขั้นสูงสุด อย่างไรก็ตามมันมีลักษณะเฉพาะตัวคือให้ผู้อื่นนำจุดแข็งของมันมาใช้ได้ซึ่งถือว่าพิเศษมาก มันกลายมาเป็นไอเทมระดับสวรรค์ต่ำได้ยังไงอยู่ๆ แม้แต่รูปแบบสวรรค์ระดับต่ำก็เพียงพอที่จะคุกคามผู้ฝึกฝนระดับนักบุญและสามารถฆ่าผู้ฝึกฝนที่ระดับการข้ามพ้นความทุกข์ยากหรือต่ำกว่าได้ สีหน้าของหัวหอวูเยโวเปลี่ยนไปอย่างกระทันหันการก่อตั้งนิกายเสวียนเทียนก่อให้เกิดภัยคุกคามต่อชีวิตของเขาไปแล้ว ผู้อาวุโสคนหนึ่งเยาะเย้ยเรื่องนี้และกล่าวว่าฮ่าฮ่าฮ่าในเมื่อทุกคนทั้งภาคตะวันออกต่างก็รู้เรื่องนี้แล้วนิกายเสวียนเทียนของเราก็ต้องเผยแพร่มันอยู่แล้วสิใครจะโง่พอที่จะติดตามนิกายหญิงเยโวของคุณและเปิดเผยความลับของครอบครัวพวกเขาจริงๆฮ่าฮ่าฮ่าเมื่อได้ยินคำพูดของผู้อาวุโสเหล่าสาวกข้างล่างก็หัวเราะกันด้วยความยินดีอย่างยิ่ง ไอ้พวกสารเลวไร้ยางอายแกแสดงละครให้ฉันเห็นจริงๆเหรอมันเป็นเรื่องปลอมทั้งนั้นใบหน้าของฮัวอูเยโวกลายเป็นสีเขียวเพราะความโกรธหลัวเทียนหลงยิ้มจางๆแล้วกล่าวว่านี่คือหนทางเอาตัวรอดในโลกแห่งการฝึกฝนเจ้าไม่เข้าใจหลักการข้อนี้แม้แต่เด็ก3 ขวบก็เข้าใจได้หรือโฆษณาในขณะที่พวกเขากำลังพูดกันหลัวเทียนหลงและหลิวหอลู่สู้ก็ทำหน้าที่เป็นประธานในการจัดขบวนแห่อันยิ่งใหญ่ของนิกายโดยสร้างตราประทับมือพร้อมกัน ทันใดนั้นแสงอันแวววาวก็พุ่งออกมาจากหัวของฮัวอูเยโว บูมท่ามกลางเสียงคำรามอันดังสนั่นสายฟ้าหนาหลายสิบเมตรก็พุ่งลงมาจากท้องฟ้า เสียงฟ้าร้องอันทรงพลังน่าสะพรึงกลัวคำรามดังราวกับมังกรยักษ์ที่ตื่นขึ้นจากป่าดงดิบอันเก่าแก่ ในชั่วพริบตาสายฟ้าก็ฟาดลงมาที่ศีรษะของฮัวอูเยโวและระเบิดลงมาที่เขา เสียงกรีดร้องอันแหลมคมทำให้ทุกคนที่อยู่ในที่นั้นรู้สึกหนาวเย็นไปทั้งตัว เสื้อคลุมสีดำของฮัวอูเยโวถูกฉีกออกเผยให้เห็นเกราะโซ่ที่อยู่ข้างใต้ อย่างไรก็ตามแม้แต่เกราะโซ่ชั้นดินระดับสูงนี้ก็ยังแทบจะต้านทานสายฟ้าไม่ไหวราวกับว่ามันจะแตกกระจายได้ทุกเมื่อ ฮ่าฮ่าฮ่าอย่างไรก็ตามในช่วงเวลาถัดมาหัวอูเยโวที่ยังคงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดกลับหัวเราะออกมาอย่างกระทันหันและเตาหลอมมายาก็ปรากฏขึ้นในมือของเธอ ทันทีที่เตาหลอมแร่แปรธาตุปรากฏขึ้นออร่าแห่งความมืดก็เข้าปกคลุมฮัวอูเยโวปิดกั้นพลังสายฟ้าที่อยู่ข้างหน้าเธอในระยะ1 เมตร อะไรผู้อาวุโสของนิกายเสวียนเทียนจ้องมองฉากนั้นด้วยตาโตด้วยความไม่เชื่อนี่มันสิ่งประดิษฐ์วิเศษประเภทไหนกันมันมีพลังมหาศาลขนาดนั้นได้ยังไงแม้แต่การโจมตีจากสำนักระดับสวรรค์ก็ไม่สามารถทำร้ายเขาได้แม้แต่น้อยเป็นไปได้ไหมเหล่าศิษย์ข้างล่างเมื่อได้ยินคำพูดของผู้อาวุโสทุกคนก็มองไปที่ฮัวอูเยโวด้วยความประหลาดใจและสงสัย หลัวเทียนหลงหรี่ตาลงเล็กน้อยและเสียงของระบบก็ดังอยู่ในหูของเขาติ้งเตาหลอมแร่แปรธาตุสวรรค์ระดับกลางหม้ออสูรสวรรค์มาพร้อมช่องเก็บของส่วนตัวน่าทึ่งมากลั่วเทียนหลงดูเหมือนจะคิดลึกซึ้งเมื่อเห็นเช่นนี้หลิวหรูซือก็ระมัดระวังตัวขึ้นทันทีเธอโบกมือและร่ายเวทป้องกันเพื่อปกป้องศิษย์ทุกคนภายใต้การบังคับบัญชาของเธอเผื่อว่าฮัวอูเยโวจะก่อเหตุสังหารหมู่ ฮ่าฮ่าฮ่าไม่ได้คาดหวังแบบนั้นใช่ไหมล่ะว่าหอวูเยโวถือหม้อปีศาจสวรรค์ไว้ในมือโดยมีสีหน้าเยาะเย้ยเล็กน้อย ใบหน้าที่เศร้าหมองของเขาอยู่แล้วกลับดูดุร้ายมากขึ้น การแสดงเหรอใครๆก็ทำได้ถ้าเราพูดถึงทักษะการแสดงคุณคิดว่าฉันซึ่งอยู่ในนิกายหญิงมูลด้อยกว่าคุณหรือเปล่าโฆษณาตอนที่ผมเข้าร่วมภาคตะวันออกคุณคงยังฝันอยู่สินะสมัยนี้ใครบ้างที่ไม่ใช่ดาราภาพยนตร์ทันทีที่นางพูดจบฮัวอูเยโวก็เทพลังเวทมนต์ของนางลงในหม้อปีศาจสวรรค์และในช่วงเวลาถัดมาไฟปีศาจสีดำที่โหมกระหน่ำก็ปรากฏขึ้นทันที นอกเหนือจากอนิเมะบางเรื่องนี่เป็นครั้งแรกที่ลูโอเทียนลองได้เห็นเปลวไฟสีดำจริงๆ เปลวไฟไม่ได้ปล่อยคลื่นความร้อนออกมาแต่ก็ไม่ได้ทำให้พลังอันน่าเกรงขามของพวกมันลดลงเปลวเพลิงปีศาจแห่งนรกดวงตาของหลิวหอลู่สู้เบิกกว้างและเธออุทานด้วยความไม่เชื่อ คือเจ้ามีสติอยู่บ้างอย่างที่คาดไว้จากปรมาจารย์แห่งยอดเขาแห่งหนึ่งของนิกายเสวียนเทียนเมื่อเจ้ารู้จักเปลวเพลิงปีศาจอเวจีเจ้าก็น่าจะรู้ลักษณะของมันด้วยว่าหอวูเยโวยิ้มอย่างเย็นชาจากนั้นด้วยความคิดเปลวเพลิงสีดำก็พุ่งขึ้นไปในอากาศทันทีมุ่งหน้าสู่อักษรรูนของโครงสร้างอันยิ่งใหญ่ของนิกายเผาทำลายพวกเขาทั้งหมดโดยตรง นี้หลิวรูซี่ตกตะลึงแม้จะรู้จักเปลวเพลิงปีศาจอเวจีแต่เธอก็ไม่คิดว่ามันจะทรงพลังถึงเพียงนี้ ผู้อาวุโสและศิษย์ของนิกายเสวียนเทียนก็ตกตะลึงเช่นกัน นี่มันเปลวไฟประเภทไหนเนี่ยพวกเขาจะทำลายการก่อตั้งนิกายเสวียนเทียนในทันทีได้อย่างไรเธอแล้วไงถ้ามันเป็นแผนการระดับสวรรค์ต่ำละมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยกับเปลวเพลิงปีศาจอเวจีของฉันว่าหอวูเยโวมองดูสมาชิกนิกายซวนเทียนด้วยรอยยิ้มเย็นชาและยิ้มอย่างพึงพอใจ อาวุธวิเศษที่ยืมมาจากนิกายผีหมึกนี้ค่อนข้างดีจริงๆเพราะมีเปลวเพลิงปีศาจอสูรอยู่ภายใน แม้แต่หัวหอวูเยโวก่อนที่เขาจะเปิดใช้งานหม้อปีศาจสวรรค์ก็ไม่รู้ว่ามีเปลวไฟปีศาจอเวจีอยู่ภายใน เดิมทีเขาตั้งใจที่จะใช้หม้อปีศาจสวรรค์เพื่อเจาะทะลุการก่อตัวอันยิ่งใหญ่ของนิกายเสวียนเทียน อย่างไรก็ตามเมื่อเห็นว่าประตูภูเขาของนิกายเสวียนเทียนเปิดกว้างและไม่มีทีท่าว่าจะเฝ้ายามพวกเขาก็ตัดสินใจทำตามและเดินเข้าไปอย่างโอ้อวด เดิมทีฉันคิดว่าฉันคงไม่ต้องการสมบัติชิ้นนี้อีกต่อไปแต่ใครจะรู้ว่ารูปแบบอันยิ่งใหญ่ของนิกายเอ็กวนเชียนก็ได้รับการอัปเกรดเช่นกันซึ่งทำให้สมบัติชิ้นนี้มีโอกาสถูกนำมาใช้ เพลิงปีศาจแห่งอเวจีของคุณเหรอคือฉันเกรงว่ามันไม่ใช่ของคุณนะหลัวเทียนหลงมองไปที่หัวหอวูเยว่าย่างเฉยเมยและหัวเราะเบาๆฉันกลัวว่าพวกเขายืมสิ่งประดิษฐ์วิเศษจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์หรือภูเขาสวรรค์ว่าหอวูเยโวหรี่ตาลงมองหลัวเทียนหลงผู้ฝึกตนแก่นทองคำตัวน้อยผู้นี้แตกต่างจากคนอื่นอย่างสิ้นเชิงตั้งแต่แรกเริ่ม พวกเขาไม่เพียงแต่ไม่แสดงความกลัวต่อตนเองแต่ยังดูถูกตนเองอีกด้วย หรือว่าเจ้าจะดูถูกนิกายหยินเยโวของข้าว่าหอวูเยโวถามอย่างเย็นชาหลัวเทียนหลงพยักหน้าอย่างจริงจังพวกเขาดูถูกพวกเราจริงๆโฆษณาบทที่27คุณเชื่อเรื่องโกหกที่บอกกับเด็กๆจริงหรือฮ่าฮ่าฮ่าเก่งมากคุณนี่ดื้อจริงๆน้ำเสียงของฮัวอูเยโวเย็นชาและมีแววแห่งเจตนาฆ่าแอร์วบผ่านดวงตาของเธอฉันอยากรู้ว่าคุณจะดื้อรั้นได้นานแค่ไหนตอนนี้การก่อตั้งนิกายเสวียนเทียนถูกทำลายลงแล้วทุกคนไม่จำเป็นต้องซ่อนและดูการแสดงอีกต่อไปออกมาเดี๋ยวนี้ในช่วงเวลาถัดมาหัวไวก็เปิดใช้งานหม้อปีศาจสวรรค์อีกครั้ง โฆษณาอย่างไรก็ตามในครั้งนี้เปลวเพลิงปีศาจแห่งนรกไม่ได้ปรากฏแต่กลับมีรอยแยกมิติเปิดออกแทน ทันใดนั้นร่างนับร้อยก็ปรากฏขึ้นจากรอยแยกมิติจริงหรือหลัวเทียนหลงเลิกคิ้วขึ้นพื้นที่ของหม้อปีศาจสวรรค์นี้ไม่เพียงแต่เก็บวัตถุไร้ชีวิตได้เท่านั้นแต่ยังซ่อนผู้คนได้อีกด้วยไม่แปลกใจเลยที่ผู้ชายคนนี้ถึงกล้าที่จะก้าวเข้ามาในนิกายเสวียนเทียนของฉันเพียงลำพังเพราะเขาเตรียมตัวมาดีอยู่แล้วผู้อาวุโสก็รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นและหรี่ตามองกลุ่มคนที่ปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าพวกเขา พวกเขารู้จักคนเหล่านี้ส่วนใหญ่หลังจากต่อสู้กับนิกายหยินเยโวมาหลายปีในที่สุดฉันก็รู้จักผู้อาวุโสเกือบทั้งหมดในจำนวนนั้นมีใบหน้าที่ไม่คุ้นเคยอยู่ไม่กี่คน อย่างไรก็ตามใบหน้าที่ไม่คุ้นเคยเหล่านี้ล้วนมีท่าทางเย็นชาและมีออร่าอันทรงพลังบางอันยังเหนือกว่าฮัวอูเยโวเล็กน้อยด้วยซ้ำในจำนวนนั้นมีร่างของคนมากกว่า10คนแต่ละคนสูงกว่า10ฟุตสวมเสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง พวกมันตัวใหญ่โตส่งกลิ่นอายแห่งความตายและพลังที่น่าเกรงขามของพวกมันยังยิ่งใหญ่กว่าฮัวอูเยโวและคนอื่นๆอีกด้วย ฮ่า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 มีเสียงดังเหมือนเสียงเหล็กกระทบกันดังขึ้นและชายร่างผอมแห้งก็หัวเราะออกมาอย่างประหลาดมองดูทุกคนในที่นั้นด้วยสีหน้ากระหายเลือด ผีดิบหลิวหอลู่ซือตกใจเล็กน้อยขณะนี้ผู้นำนิกายและคนอื่นๆกำลังกวาดล้างสำนักหยินจันทราและดินแดนแห่งซากศพไม่คิดเลยว่าพวกเขาจะยังสามารถแบ่งกำลังคนมาจัดการกับเสโวเทียนเจิ้นได้ฮ่าฮ่าใช่แล้วในที่สุดเราก็ออกมาได้แล้วพื้นที่ข้างในยังแคบอยู่เลยแม้แต่ตัวฉันเองก็ยังรู้สึกอึดอัดนิดหน่อยผู้อาวุโสของนิกายหยินมูลหัวเราะเยาะพร้อมกับหยิบสมบัติวิเศษออกมาและเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ ผู้เชี่ยวชาญสองคนที่อยู่ข้างๆวาอูเยโวมีสีหน้าสงบนิ่งที่สุดแต่กลับไม่แสดงท่าทีที่จะเข้าร่วมการต่อสู้พวกเขากลับถอยหลังไป2-3 ก้าว เหมือนจะไม่ทำอะไรเลยเมื่อเห็นเช่นนี้วาอูเยโวก็ไม่ได้โกรธและพูดด้วยรอยยิ้มว่าโปรดวางใจได้เลยเราจะยุติการต่อสู้นี้โดยเร็วของที่ได้มาจะถูกแบ่งกันเท่าๆกันชายชราทั้งสองพยักหน้าและพูดอย่างใจเย็นด่วนที่สุดโฆษณาจากนั้นทั้งสองก็ลอยอยู่กลางอากาศยื่นดูเฉยๆโดยไม่มีเจตนาจะเข้าไปแทรกแซง ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นที่สำนักเสวียนเทียนดูเหมือนจะไม่เกี่ยวข้องอะไรกับพวกเขาสองคนเลย ลั่วเทียนหลงเฝ้าดูทั้งหมดนี้ด้วยความสงบโดยไม่มีความตึงเครียดแม้แต่น้อย ถ้าเขาไม่อยากเปิดเผยความแข็งแกร่งของเขามากเกินไปเขาก็สามารถตบพวกนี้ออกไปได้ด้วยการโจมตีครั้งเดียว นอกจากนี้นิกายเสวียนเทียนยังมีจุดแข็งของตัวเองดังนั้นเรื่องเล็กๆน้อยๆนี้จึงไม่ใช่เรื่องใหญ่แน่นอนว่าในช่วงเวลาถัดมารอยยิ้มก็ปรากฏบนริมฝีปากของหลิวหอรู่และผู้อาวุโสทุกคนอีกครั้ง สายตาของหลัวเทียนหลงจ้องมองไปที่ชายชราทั้งสองในอากาศรอยยิ้มเย็นชาปรากฏบนริมฝีปากของเขา เฮคู่แฝดในช่วงเริ่มต้นขององค์การเป็นนักบุญออร่าทั้งสองผสานกันดูเหมือนว่าพวกมันจะมีเทคนิคผสมผสานกันแน่ละนิกายหยินจันทรากำลังถูกใครบางคนบงการอยู่มิฉะนั้นแม้ว่านิกายจันหยินและแดนศพจะมีพลังเทียบเท่านิกายซวนเทียนพวกเขาก็จะไม่ดำเนินการใดๆต่อนิกายซวนเทียนโดยง่ายอย่างแน่นอนหลัวเทียนหลงใช้การทำนายแบบเงียบๆโดยใช้เทคนิคที่เขาไม่คุ้นเคยมากนักเพื่ออนุมานออร่าของคนทั้งสองคน นิกายผีหมึกเหรองั้นพวกเขาดินแดนศักดิ์สิทธิ์ก็คือผู้ที่ครอบครองอาวุธระดับจักรพรรดิไม่แปลกใจเลยที่นิกายหยินจันทราจะมั่นใจขนาดนั้นน่าเสียดายที่เรายังประเมินนิกายเสวียนเทียนต่ำเกินไปหลัวเทียนหลงยิ้มเยาะอยู่ในใจหลังจากได้เป็นพันธมิตรกับนิกายผีหมึกแล้วสมาชิกของนิกายหยินจันทราก็กล้ามากขึ้นโดยไปไกลถึงขั้นสร้างสิ่งที่ถือเป็นสิ่งต้องห้ามเช่นดินแดนเพาะศพขึ้นมา เป้าหมายของพวกเขาคือการผนวกนิกายเสวียนเทียนไม่หรอกเป้าหมายควรจะเป็นนิกายทั้งหมดไม่ว่าจะใหญ่หรือเล็กในบริเวณใกล้เคียงด้วยความสามารถของนิกายยินยูเพียงอย่างเดียวมันคงเป็นเรื่องยากสำหรับพวกเขาที่จะผนวกนิกายเอ็กอวนเทียนเข้ามาได้นับประสาอะไรกับนิกายอื่นๆมิฉะนั้นพวกเขาคงมาเคาะประตูบ้านเรานานแล้วตอนที่ฮัวเฟยฮัวถูกปราบปรามหลัวเทียนหลงหันหน้าออกไปแล้วมองไปที่ฮัวหอวูเยโวและถามอย่างใจเย็นลูกน้องของคุณอยู่ที่นี่กันหมดแล้วเหรอว่าหอวูเยโวยิ้มอย่างชั่วร้ายใบหน้าของเธอแดงเล็กน้อย แน่นอนว่าทุกคนอยู่ที่นี่ถึงเวลาตายของนิกายซวนเทียนแล้วหลัวเทียนหลงพยักหน้าเอาละตอนนี้ทุกคนมาถึงแล้วดีเลยหลังจากพูดอย่างนั้นแล้วหลัวเทียนหลงก็หันศีรษะและมองไปทางด้านหลังของยอดเขาเสวียนเทียน สถานที่นั้นคือเขตต้องห้ามของนิกายเสวียนเทียนซึ่งเป็นที่ที่เหล่าสัตว์ประหลาดเก่าแก่ของนิกายเข้าไปหลบซ่อนตัวอยู่ฮ่าฮ่าดูเหมือนการแสดงวันนี้จะดีเลยนะน่าตื่นเต้นมากใช่แล้วคลื่นแล้วคลื่นเล่าชายชรานี่แทบจะรับไม่ไหวฉันฉีดน้ำฮ่าฮ่าฮ่าไอ้แก่โรคจิตพูดจาเหลวไหลไร้สาระโฆษณาผู้อาวุโสของนิกายเสวียนเทียนไม่แสดงความกังวลใดๆเลยในความเป็นจริงพวกเขาค่อนข้างพอใจและตั้งตารอว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป เกิดอะไรขึ้นเมื่อเห็นเช่นนี้หัวอูเยโวและคนอื่นๆต่างมองหน้ากันด้วยความงุนงงพวกเขาไม่เข้าใจว่าทำไมคนจากสำนักเสวียนเทียนถึงยังหัวเราะอย่างมีความสุขได้ขนาดนี้ทั้งที่ใกล้จะตายแล้ว ไม่หรอกอาจจะเป็นทันใดนั้นหัวหออูเยโวก็รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นและมองไปทางสายตาของหลัวเทียนหลงสีหน้าหวาดกลัวปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเธอทันที พลังอันน่าสะพรึงกลัวปะทุขึ้นมาจากด้านหลังของยอดเขาซวนเทียนอย่างกระทันหัน พลังดังกล่าวก่อให้เกิดกฎเกณฑ์ของสวรรค์และโลกและแรงกดดันอันน่าสะพรึงกลัวก็พัดเข้ามาโจมตีสมาชิกของนิกายหยินมูลโดยตรง แม้ว่าพวกเขาจะดิ้นรนอยู่ตลอดเวลาแต่พวกเขาก็ไม่สามารถเคลื่อนไหวแม้แต่น้อย หัวหอวูเยโวสั่นเทาอย่างควบคุมไม่ได้และเสื้อกั๊กของผู้เชี่ยวชาญระดับการข้ามพ้นภัยพิบัติขั้นสูงสุดที่เหลืออยู่ก็เปล่งประกายอย่างสดใสเช่นกัน ออร่าอันกดดันนี้นั่นคืออาณาจักรของนักปราชญ์เฮ้อเด็กน้อยเจ้ายังจำข้าได้ไหมเสียงหนึ่งดังขึ้นโดยแต่ละคำเหมือนระฆังที่สั่นสะเทือนโลกสั่นสะเทือนสวรรค์และโลกและเต่าเองก็ถูกสร้างขึ้นพร้อมกับเสียงดังนั้นร่างหนึ่งก็พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าและปรากฏตัวต่อหน้าฮัวอูเยโวในชั่วพริบตา พลังอันมหาศาลทำให้ฮัวอูเยโวกระเด็นถอยหลังไปทันที พับบินถอยหลังไปมากกว่า10 เมตรหัวอูเยโวก็คายเลือดออกมาเต็มปากทันทีและมองขึ้นไปที่ร่างนั้นด้วยความตกใจ ไปลี่นั่นเพราะว่าคุณไม่ได้อายุเกิน500 ปีแล้วตายแล้วเหรอไปลี่ยืนอยู่ในความว่างเปล่าถือดาบยาวไว้ในมือมีรอยยิ้มเยาะเย้ยอยู่บนใบหน้า คุณเชื่อสิ่งที่พวกเขาพูดจริงๆหรือแม้ว่ามันจะเป็นแค่เรื่องหลอกเด็กก็ตามว่าหอวูเยโวสวัสดีครับคุณลุงอาจารย์ไปลี่สวัสดีครับคุณลุงไปลี่เมื่อเห็นไปลี่จื้อหยินหลิวหอลู่ซือและหลัวเทียนหลงก็รีบโค้งคำนับให้เขาและศิษย์และผู้อาวุโสคนอื่นๆก็ทำตาม ลุกขึ้นมาเถอะไม่ต้องสงวนท่าทีมากนักไปลี่หัวเราะคิกคักราวกับชายชราที่กำลังดูหลานชายของเขา สายตาของหลัวเทียนหลงจ้องมองไปที่ใบหน้าของหัวหอวูเยโวรอยยิ้มครึ่งเสี้ยวปรากฏบนริมฝีปากของเขา เฮท่านชายน้ำแห่งนิกายสวรรค์ลึกลับนั้นลึกล้ำกว่าที่ท่านจินตนาการได้มากและฉันคือส่วนที่ลึกที่สุดหลัวเทียนหลงรู้สึกมีความสุขอย่างมากภายในโฆษณาคุณพอใจกับของขวัญอันยิ่งใหญ่ในบทที่28นี้หรือไม่แม้ว่าตัวเขาเองจะไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขาแข็งแกร่งแค่ไหนแต่เขาก็แน่ใจอย่างน้อยว่าเขาคือผู้ไร้เทียมทานในโลกแห่งการฝึกฝน เขาไม่มีความตั้งใจที่จะรวมโลกแห่งการฝึกฝนเป็นหนึ่งเขาเพียงต้องการดูหลิงเอ๋อและคนอื่นๆเติบโตขึ้นอย่างสงบสุขจากนั้นจึงเดินทางไปทั่วโลก หลังชายชราสองคนที่ยืนอยู่ข้างๆได้ชักอาวุธออกมาและกำลังมองไปที่ไปหลี่จือหยินด้วยสีหน้าจริงจัง ไปหลี่มองดูพวกเขาสองคนอย่างเฉยเมยและยิ้มเยาะโฆษณา ก็มันเป็นนิกายผีหมึกนี่ เจ้าอู่เยโวเจ้าเหวินเยโวนานมากแล้ว ไม่คิดว่าพวกเจ้าสองคนจะยังมีชีวิตอยู่ ทั้งสามคนรู้จักกันมาเป็นเวลานานและเคยต่อสู้กันมาหลายครั้ง การแสดงออกของเจ้าอู่เยโวมีลักษณะแปลกๆขณะที่เธอถอนหายใจ ฉันไม่เคยคิดเลยว่าแม้จะมีทรัพยากรจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์ ฉันและพี่ชายจะยังคงตามหลังคุณในแง่ของระดับการฝึกฝน ไปลี่ยิ้มจางๆและกล่าวว่าเหอะแค่ความสามารถต่างกันเท่านั้นแหละ แล้วคุณจะออกไปเองหรืออยากให้ฉันขอให้คุณออกไป พี่น้องตระกูลเจ้าทั้งสองสบตากันและมีรอยยิ้มเล็กน้อยปรากฏบนริมฝีปากของพวกเขา ศิษย์พี่ไปลี่ถึงแม้ว่าท่านจะเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับเซียนแล้ว แต่ข้าเกรงว่าท่านเพียงคนเดียวคงไม่สามารถปกป้องนิกายซวนเทียนได้ในวันนี้ หลังจากพูดอย่างนั้นแล้วเจ้าหอวูเยโวก็คว้าหม้อปีศาจสวรรค์จากมือของหัวหอวูเยโวและสร้างตราประทับมือ รอยแยกเชิงพื้นที่เปิดออกอีกครั้ง แต่คราวนี้มันแตกต่างออกไปอย่างชัดเจน ราวกับว่ามันเชื่อมต่อกับพื้นที่ลึกลับบางอย่าง ร่างทั้งสามปรากฏตัวขึ้นอย่างช้าๆ โดยค่อยๆแข็งตัวจากรูปลวงตาโดยรัศมีของพวกเขาเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในทันใดนั้นรัศมีแห่งความกดดันของผู้เชี่ยวชาญขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ก็แผ่ไปทั่วนิกายเสวียนเทียน สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและแผ่นดินไหว สีหน้าของหลิวหอลู่ซี่เปลี่ยนไปเล็กน้อย โชคดีที่เธอได้เตรียมการและปกป้องลูกศิษย์ไว้ล่วงหน้า ทำให้สามารถพาพวกเขาออกไปได้ง่ายขึ้น แม้แต่หลัวเทียนหลงยังยิ้มและถอนตัวออกจากรัศมีของกลุ่ม จะดีที่สุดถ้าเขาไม่จำเป็นต้องเข้าไปเกี่ยวข้อง เจ้าหอวูเยโวยิ้มขณะที่เธอมองไปที่ไปหลี่เพราะว่าพี่ชายไปลี่ท่านพอใจกับของขวัญอันแสนใจดีนี้หรือไม่ ไปหลี่หรี่ตาลงเล็กน้อยขณะที่เขามองไปที่คนทั้งสามคนตรงหน้าเขา โฆษณา เขาจำคนสองคนในสามคนได้หนึ่งในนั้นคือกุ้ยชูจือปรมาจารย์ของวาอูเยโวประมุขแห่งนิกายหยินเยโวอีกคนหนึ่งคือเจ้าเทียนเฉิงแห่งนิกายโมกุยพ่อของพี่น้องตระกูลเจ้า คนสุดท้ายถึงแม้จะดูเหมือนมนุษย์แต่ก็คือในที่สุดก็มีคนคิดว่าถึงแม้มันจะดูเหมือนมนุษย์แต่ร่างกายของมันกลับขาดวิ่นและฉีกขาดผิวหนังของมันดูเหมือนทองสำริดหัวของมันเต็มไปด้วยหนอนแมลงวันเท้าของมันมีหนองไหลและมีเขี้ยวอยู่ในปากทำให้มันดูดุร้ายอย่างยิ่ง เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญดินแดนเซนท่ามกลางกลุ่มซอมบี้ไปลี่จื้อหยินฉันไม่เคยคาดคิดว่าคุณจะยังมีชีวิตอยู่กุ้ยชูจือเยาะเย้ยและกล่าวว่าดูเหมือนว่านิกายเสวียนเทียนจะเป็นพวกเต่าแก่ที่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ยาวนานจริงๆไปลี่เพียงแค่พ่นลมหายใจอย่างเย็นชาและตอบตรงๆว่าพูดถึงเต่าแก่สิท่านคงมีอายุยืนยาวกว่าฉันมากนะผู้อาวุโสแม้ว่าเขาจะตรงไปตรงมาแต่ใจของไบลี่ซียินก็ค่อยๆหนักอึ้งขึ้น พวกเขาล้วนอยู่ในระดับนักบุญและเขาไม่มั่นใจว่าจะเอาชนะคู่ต่อสู้ทั้งสามคนได้ ซอมบี้ยังส่งเสียงดังกราวโลหะแหลมคมออกมาด้วยเฮ้อเจ้ายังเป็นแค่นักบุญขั้นต้นเท่านั้นข้าสามารถทำลายเจ้าได้ด้วยมือเดียวดีเจ้าเทียนเฉิงยืนอยู่ด้านข้างพยักหน้าและกล่าวว่าไปลี่จื้อหยินแม้ว่าเจ้าจะโดดเด่นกว่าลูกชายทั้งสองของข้ามากแต่วันนี้เจ้าต้องตายหลังจากพูดอย่างนั้นแล้วเจ้าเทียนเฉิงก็หยิบแท่งเหล็กเย็นๆออกมาแท่งเหล็กเย็นๆนี้ดูธรรมดาแต่จริงๆแล้วมันเป็นอาวุธเวทมนต์ระดับสวรรค์ระดับต่ำที่มีพลังน่ากลัว เทคนิคการใช้กระบองของเจ้าเทียนเฉิงนั้นพิเศษยิ่งกว่านั้นอีกเขาเคยใช้กระบองเหล็กเย็นเพื่อกดขี่นักบุญระดับกลางอย่างรุนแรงในเวลานั้นเขายังอยู่ในขั้นเริ่มต้นขององค์การเป็นนักบุญเท่านั้นในบรรดาทั้ง3คนเจ้าเทียนเฉิงแข็งแกร่งที่สุดเขาก้าวเข้าสู่ขั้นปลายแห่งการเป็นนักบุญแล้วและเหลืออีกเพียงก้าวเดียวก็จะก้าวเข้าสู่ขั้นปลายแห่งการเป็นนักบุญ ทั้งปีศาจและซอมบี้ต่างก็อยู่ในระดับกลางของอาณาจักรนักบุญ อย่างไรก็ตามไปหลี่จื้อหยินยังอยู่แค่ช่วงแรกขององค์การเป็นนักบุญเท่านั้นและเสียเปรียบอย่างสิ้นเชิงเมื่อต้องเผชิญหน้ากับพวกเขา3คน หยุดพูดไร้สาระได้แล้วฉันไม่ได้ออกไปไหนมานานแล้วคราวนี้ขอสนุกหน่อยเถอะซอมบี้ที่ไม่สามารถควบคุมเจตนาฆ่าของมันได้ต้องการที่จะบดขยี้สมองของไปหลี่จื้ออินแน่ใจได้เลยว่าการกินสมองและเลือดของมันจะสามารถทะลวงผ่านขอบเขตเซียนขั้นปลายได้ในขณะที่เขาพูดซอมบี้ก็ดึงค้อนทุบดาวขนาดมหึมา2อันออกมาจากแหวนเก็บของและทุบลงบนหัวของไปหลี่จื้อหยินอย่างแรง ความแข็งแกร่งทางกายภาพของซอมบี้ก็ทรงพลังอย่างน่าเหลือเชื่ออยู่แล้วและด้วยการเพิ่มค้อนทำลายดาว2อันเข้าไปพลังที่ซอมบี้สามารถปลดปล่อยออกมาได้ในทันทีนั้นอาจต้องใช้แม้แต่นักบุญในระยะหลังเพื่อหลบเลี่ยงชั่วคราว โฆษณาอย่างไรก็ตามไปหลี่จื้อหยินยังคงสงบนิ่งเมื่อเผชิญหน้ากับซอมบี้ที่มีทั้งระดับการฝึกฝนและความแข็งแกร่งทางกายภาพที่เหนือกว่าของเขา ด้วยการสะบัดดาบยาวอย่างอ่อนโยนรัศมีดาบที่ข้ามผ่านกาลเวลาและอวกาศก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าเขาทันที พลังดาบแผ่ขยายออกไปกว่า10จางฉีกทะลุสวรรค์และโลกและสร้างรอยแยกในอวกาศ ในทันใดนั้นดาบก็ฟันผ่านร่างของซอมบี้กระหน่ำค้อนทุบดาวคู่หนึ่งหั่นซอมบี้เป็น2ท่อนทันทีแม้แต่ร่างกายที่ควรจะทำลายไม่ได้ก็ถูกตัดเป็น2ท่อน การฟันด้วยดาบครั้งนี้ทำลายทั้งแกนศพของเขาและศพทารกของเขาให้กลายเป็นผงธุลี ซอมบี้ที่อยู่ในช่วงกลางของอาณาจักรเซนซึ่งว่ากันว่าสามารถต่อกรกับอาณาจักรเซนระยะหลังได้ไม่สามารถทนทานต่อแม้แต่การเคลื่อนไหวเดียวต่อไบลี่ซียินได้ เมื่อเห็นซอมบี้ล้มลงตัวประหลาดก็จ้องมองตาโตและกรีดร้องด้วยความไม่เชื่อเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนแม้ว่าซอมบี้จะไม่สามารถฝึกฝนเวทมนต์ได้แต่ร่างกายของพวกมันก็แข็งแกร่งมากและระดับการฝึกฝนของคู่ต่อสู้ก็เทียบได้กับพวกมันเอง แม้ว่าปีศาจจะสู้สุดตัวก็อาจสู้ซอมบี้ไม่ได้อย่างไรก็ตามถึงกระนั้นเขาก็ถูกฆ่าตายด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวโดยผู้เยาว์ผู้ซึ่งยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นขององค์การเป็นนักบุญเขาปิดบังระดับการฝึกฝนของเขาไว้ไอ้เลวๆเจ้าเทียนเฉิงมองเห็นความจริงในทันทีและใบหน้าของเขาก็เปลี่ยนเป็นน่าเกลียดมากทันที เนื่องจากไปลี่อายุน้อยกว่าเขาหลายร้อยปีเมื่อพิจารณาจากการโจมตีเมื่อครู่นี้ความแข็งแกร่งของไปลี่จึงเหนือกว่าของเขาอย่างชัดเจน หลิวหอลู่ซือก็มองไปที่ไปลี่จื้อหยินด้วยความประหลาดใจและอุทานด้วยเสียงเบาๆว่าท่านลุงอาจารย์ไปลี่ทำได้ยังไงกันเขาเป็นนักบุญระดับกลางลู่เทียนหลงยิ้มเล็กน้อยและกล่าวว่ามันง่ายมากปรมาจารย์ลุงไปลี่ไม่ได้เป็นเซียนในระยะเริ่มแรกแต่เป็นเซียนระดับสูงในระยะหลังปลายยุคแห่งความเป็นนักบุญเมื่อได้ยินเช่นนี้หลิวหอลู่ซือและคนอื่นๆก็ตกตะลึงทันที ไปลี่กำลังซ่อนระดับการฝึกฝนของเขาไว้ถึง2อาณาจักรไปลี่มองดูเจ้าเทียนเฉิงและกุ้ยชูจืออย่างเฉยเมยและพูดอย่างเย็นชาว่าฉันให้โอกาสเธอแล้วแต่เธอกลับไม่รักมันเลยถ้าเป็นแบบนั้นก็อย่ามาโทษฉันเลยก่อนที่คำพูดจะจบลงไปลี่ก็ฟันลงมาด้วยดาบเพียงเล่มเดียวโฆษณาบทที่29ตามที่คาดหวังจากศิษย์ของฉันปีศาจส่งเสียงร้องประหลาดออกมาและหันหลังวิ่งหนีอย่างบ้าคลั่ง ในชั่วพริบตาร่างของเขาก็แยกออกเป็นร้อยร่างกลายร่างเป็นเงาผีนับไม่ถ้วนที่กระจัดกระจายไปทุกทิศทุกทางพยายามหลอกลวงดวงตาของไปลี่จื้อหยิน อย่างไรก็ตามเมื่อพิจารณาถึงความแตกต่างของความแข็งแกร่งอันมากมายไม่มีอะไรที่เขาทำที่รอดพ้นการสังเกตของไบลี่ซียิน ร่างผีจำนวนนับไม่ถ้วนหายไปทันทีที่พวกเขาสัมผัสกับพลังดาบซึ่งจากนั้นก็ตกลงบนร่างของปีศาจโดยตรง โฆษณาเลขที่เด็กหนุ่มประหลาดส่งเสียงกรีดร้องอันน่าเวทนาแต่คำพูดของเขาถูกตัดสั้นลงเพราะเขาพูดได้เพียงครึ่งเดียวเท่านั้น ร่างกายของเขาถูกทำลายด้วยพลังดาบและวิญญาณที่เกิดใหม่ของเขาก็ถูกทำลายไปด้วยทำให้เขาสูญเสียโอกาสในการกลับชาติมาเกิดใหม่ การฟันด้วยดาบ2ครั้งทำให้เขาสามารถฆ่าผู้เชี่ยวชาญระดับกลางขอบเขตเซนได้2คนอย่างง่ายดายเมื่อเห็นเจ้านายของเธอเสียชีวิตหัวอูเยโวก็ร้องไห้ออกมา ผู้เชี่ยวชาญเสียงตะโกนของเขายังดึงดูดความสนใจของไบลี่ซียินและเขาฟาดดาบของเขาอย่างไม่ใส่ใจส่งไบลี่ซียินให้ไปพบอาจารย์ของเขาคีว้าวอาจารย์ลุงนี่สุดยอดจริงๆเขาแข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อเลยนี่คือรากฐานของนิกายเสวียนเทียนของเราหรือในฐานะสมาชิกของนิกายเสวียนเทียนฉันรู้สึกภูมิใจอย่างยิ่งลุงแกรนสุดยอดมากต่อไปนี้ฉันจะเอาลุงแกรนเป็นเป้าหมายเหล่าศิษย์ของนิกายเสวียนเทียนเริ่มตื่นเต้นมากขึ้นเรื่อยๆตะโกนและตะโกนอย่างไม่หยุดหย่อน ความแข็งแกร่งอันมหาศาลของไปลี่ทำให้พวกเขาประทับใจอย่างมากและทำให้พวกเขารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง แม้แต่ผู้เชี่ยวชาญระดับกลางของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ก็ยังเป็นเพียงเรื่องขององค์การฟันด้วยดาบเพียงครั้งเดียวในมือของปรมาจารย์ลุงทันใดนั้นสาวกคนหนึ่งชี้ขึ้นไปบนฟ้าแล้วตะโกนว่า โอ้ไม่นะชายชราไร้ยางอายคนนั้นกำลังพยายามหลบหนีขณะที่ทุกคนมองไปพวกเขาก็เห็นเจ้าเทียนเฉิงลุกขึ้นจากพื้นดินพร้อมกับอุ้มพี่น้องเจ้าได้แก่เจ้าไวและเจ้าเวนยูทะลวงผ่านความว่างเปล่าและพุ่งเข้าไปในรอยแยกมิติลุงใหญ่รีบไล่ตามพวกมันไปศิษย์คนหนึ่งตะโกนอย่างกังวลไปที่ไปหลี่จือยิน ไปหลี่ส่ายหัวพร้อมกับยิ้มแห้งๆโดยไม่มีเจตนาที่จะฆ่าเจ้าเทียนเฉิง พี่น้องตระกูลเจ้าเจ้าอู่เยโวและเจ้าเทียนเฉิงเป็นผู้อาวุโสของนิกายโมกุ้ยสถานะของเจ้าเทียนเฉิงยิ่งมีเกียรติมากขึ้นไปอีกเขาไม่กล้าฆ่าพวกเขาง่ายๆแน่เขาต้องพิจารณาสถานการณ์ของนิกายเสวียนเทียนนิกายเสวียนเทียนยังไม่แข็งแกร่งพอที่จะตัดความสัมพันธ์กับนิกายโมกุ้ยอย่างเปิดเผย โฆษณารากฐานของนิกายเสวียนเทียนในปัจจุบันยังด้อยกว่านิกายโมกุ้ยหากพวกเขากลายเป็นศัตรูกันนิกายเสวียนเทียนจะต้องสูญเสียลั่วเทียนหลงมองเห็นความคิดของไปหลี่จื้อหยินโดยธรรมชาติแต่ในใจลึกๆเขากลับส่ายหัว เขาไม่ได้พิจารณานิกายโมกุยตัวน้อยว่าเป็นภัยคุกคามด้วยซ้ำ เพราะพวกเขากล้าก่อเรื่องวุ่นวายจึงฆ่าพวกเขาซะผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรหรือจะเป็นสิ่งที่หลัวเทียนหลงไม่อาจทนได้แสงสีทองวาบออกมาจากปลายนิ้วของหลัวเทียนหลง ไม่มีใครสังเกตเห็นสิ่งนี้และแสงสีทองก็ทะลุผ่านความว่างเปล่าพุ่งตรงไปยังตำแหน่งของเจ้าเทียนเฉิง การฝึกฝนของเจ้าเทียนเฉิงนั้นน่าทึ่งจริงๆในช่วงเวลาสั้นๆเขาก็สามารถเดินทางไปได้เกือบ100 ไมล์แล้ว สำนักเสวียนเทียนซ่อนเร้นพลังอำนาจของตนไว้จริงๆข้าสงสัยว่าไปหลี่จื้ออินอนุญาตให้เราออกไปได้เพียงเพราะเขาเกรงกลัวอำนาจของสำนักโม่กุ้ยของข้าเมื่อเห็นว่าไม่มีใครไล่ตามเขาไปเจ้าเทียนเฉิงซึ่งอุ้มพี่น้องตระกูลเจ้าไว้ก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกเล็กน้อย เจ้าหอวูเยโวและอีกคนพยักหน้าเห็นด้วยท่านพ่อหลังจากที่พวกเรากลับมาครั้งนี้พวกเราควรจะระดมกำลังภายในนิกายของเราเพื่อกำจัดนิกายซวนเทียนหรือไม่เจ้าเทียนเฉิงส่ายหัวสำนักเสวียนเทียนเป็นสถานที่ที่ซับซ้อนมากไม่มีใครรู้ว่าอสูรร้ายเก่าๆของพวกเขายังมีชีวิตอยู่หรือไม่พักไว้ก่อนแล้วค่อยสังเกตสถานการณ์ให้ละเอียดถี่ถ้วนก่อนลงมือทันทีที่เขาพูดจบดวงตาของเจ้าเทียนเฉิงก็เบิกกว้างขึ้นทันทีและเขาอุทานด้วยความประหลาดใจไปลี่จือหยินคุณกล้าดียังไงแสงสีทองวาบเข้ามาขัดจังหวะคำพูดของเจ้าเทียนเฉิง แสงสีทองจางๆแผ่กระจายไปทั่วร่างของเจ้าเทียนเฉิงในพริบตาไม่เพียงแต่เขาเท่านั้นแต่พี่น้องเจ้าอย่างเจ้าหอวูเยโวและเจ้าหอวูเยโวที่ยืนอยู่ข้างๆก็ไม่รอดเช่นกัน ดวงตาของหลัวเทียนหลงจ้องทะลุความว่างเปล่ามองดูตระกูลเจ้าสามคนถูกฆ่าตายก่อนที่เขาจะถอนสายตาออกและยิ้มเล็กน้อย หลังจากเรียนรู้2วันเขาก็เชี่ยวชาญเทคนิคและการประยุกต์ใช้ศิลปะการต่อสู้เกือบทั้งหมดแล้ว ด้วยความสามารถของเขาในปัจจุบันประกอบกับการโจมตีที่ตัดเหตุและผลแม้ว่าสัตว์ประหลาดตัวเก่าจากนิกายโมกุยจะเคลื่อนไหวเขาก็ไม่สามารถเข้าใจได้ว่าตระกูลเจ้าจำนวน3คนต้องตายด้วยน้ำมือของเขา แน่นอนว่าไม่สำคัญว่าคุณจะคำนวณมันหรือไม่ลองคิดดูว่านี่เป็นบททดสอบของสำนักเสวียนเทียนเอาเถอะข้าจะจัดการเองและจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับสำนักเสวียนเทียน ไอเวนเอ๋ยผู้อาวุโสคนหนึ่งมองไปทางที่เจ้าหอวูเยโวหนีไปแล้วพูดอย่างดุร้ายว่านิกายผีหมึกบ้านั่นข้าจำได้ว่าพวกเขาเคยเกี่ยวข้องกับการทำลายล้างนิกายใหญ่เมื่อไม่กี่ปีก่อนฉันไม่เคยคาดคิดว่าพวกเขาจะกล้าโจมตีนิกายเสวียนเทียนของฉันอีกครั้งในครั้งนี้โฆษณาทุกคนรวมทั้งไปหลี่ก็โกรธมากเพราะไม่รู้ว่าเจ้าเทียนเฉิงและครอบครัว3คนของเขาเสียชีวิตแล้ว โชคดีที่ลุงของเราอยู่ที่นี่ไม่เช่นนั้นใครจะรู้ว่าไอ้แก่เฒ่าเจ้าเทียนเฉิงจะทำอะไรกับพวกเราเมื่อมองเผินๆนิกายผีหมึกถือเป็นหนึ่งในสามนิกายสุดยอดของภูมิภาคตะวันออกและยังมีอาวุธระดับจักรพรรดิในตำนานอีกด้วย รากฐานอันลึกซึ้งเบื้องหลังพวกเขานั้นเป็นสิ่งที่นิกายเสวียนเทียนไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้ง่ายๆหลิวหอลู่สู้ก้าวไปข้างหน้าและกล่าวว่าท่านลุงพวกเราควรทำอย่างไรกับสมาชิกลัทธิจันหยินพวกนี้ดีเมื่อได้ยินคำพูดของหลิวรักเชอผู้ที่รอดชีวิตจากนิกายยินอยู่ทั้งหมดต่างก็มองไปที่ไบลี่ซียินด้วยความกลัว พวกเขาเกรงว่าไปลี่อาจฆ่าพวกเขาเพราะความไม่พอใจเพียงชั่วขณะ ซอมบี้หลายสิบตัวเหล่านั้นสูญเสียการแสดงออกเย่อหยิ่งแบบเดิมไปและดูเหมือนกับศพจริงๆ ได้โปรดเถอะครับท่านผู้อาวุโสฮึมด้วยการฟันดาบเพียงครั้งเดียวทุกคนในนิกายหยินจันทราก็ตายหมด เมื่อเห็นเช่นนี้ซอมบี้นับสิบตัวก็หวาดกลัวผู้นำซึ่งเป็นซอมบี้ขั้นวิกฤตขั้นปลายกัดฟันแล้วพูดว่ายังมีบรรพบุรุษผู้สมบูรณ์แบบแห่งดินแดนศักดิ์สิทธิ์อยู่ในดินแดนแห่งการก่อร่างสร้างศพของข้าหากเจ้าฆ่าพวกเราเจ้าจะพักก่อนที่เขาจะพูดจบหัวของเขาก็ถูกเหวี่ยงขึ้นไปในอากาศหมุนตัว2-3ครั้งและตกลงบนพื้น ฉันอาจจะยังระมัดระวังนิกายผีหมึกอยู่บ้างแต่คุณเป็นอะไรซอมบี้ที่อาศัยอยู่ในนิกายหยินจันทราเหรอแม้แต่นักบุญที่อยู่ในระดับความสมบูรณ์แบบสูงสุดยังกล้าอวดมันอีกเหรอไปหลี่เพียงแค่พ่นลมหายใจอย่างเย็นชาโดยไม่สนใจบรรพบุรุษซอมบี้ที่เรียกกันโดยสิ้นเชิง เมื่อได้ยินคำพูดของไบลี่ซียินเหล่าซอมบี้ที่เหลือก็หวาดกลัวจนตัวสั่นและไม่กล้าที่จะพูดอะไรโอ้อวดแม้แต่คำเดียว คีเรื่องนี้ส่วนใหญ่ได้รับการแก้ไขแล้วและลูโอเทียนลองไม่ต้องการที่จะชักช้าต่อไปจึงหันหลังกลับและกลับไปยังยอดเขาเทียนเจิ้ง เมื่อถึงตอนนี้หลิงหลิงน่าจะคุ้นเคยกับกายศักดิ์สิทธิ์ดอกบัวขาวเป็นอย่างดีแล้วเมื่อร่างกายศักดิ์สิทธิ์ดอกบัวขาวเปิดใช้งานการสร้างรากฐานก็ใกล้จะเกิดขึ้นและก่อนอื่นต้องจัดเตรียมวัสดุที่จำเป็นสำหรับการสร้างรากฐานให้กับหลิงหลิงก่อน มิฉะนั้นหากหญิงสาวคนนี้ใช้สื่อคุณภาพต่ำในการสร้างรากฐานของเธอมันจะส่งผลกระทบอย่างมากต่อการฝึกฝนของเธอในภายหลัง และเฉินเปยอเสวียนก็เหมือนกันเด็กคนนี้จะไม่ส่งเสียงใดๆจนกว่าเขาจะปลดปล่อยความภาคภูมิใจสูงสุดออกมาและเขากำลังจะบรรลุขั้นการสร้างรากฐานในอีก2วัน เขาสมควรที่จะเป็นลูกศิษย์ของฉันจริงๆโฆษณาบทที่30ถ้าคุณตายแล้วอย่าทำเรื่องใหญ่โตขณะที่หลัวเทียนหลงกำลังคิดเรื่องนี้กับตัวเองเขาก็เดินไปที่ห้องของหลิงหลิงอย่างช้าๆ ภายในบ้านหลิงหลิงค่อยๆลืมตาขึ้นนางได้บรรลุถึงระดับที่9ขององค์การกลั่นฉีแล้วและเมื่อร่างกายของนางได้รับการกระตุ้นการสร้างรากฐานก็ใกล้จะเกิดขึ้นแล้ว อย่างไรก็ตามเธอไม่ได้พิจารณาถึงยา Foundation Establishment ธรรมดาหรือ Item Foundation Establishment อื่นๆเลย หากพรสวรรค์กำหนดขีดจำกัดล่างสิ่งของที่เป็นรากฐานก็จะกำหนดขีดจำกัดบนของชีวิตเช่นกัน โฆษณาด้วยศักยภาพจักรพรรดิของเธอไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเธอสามารถหาส่วนผสมที่จำเป็นสำหรับการสร้างรากฐานได้อย่างง่ายดายแต่ขณะนี้เธออยู่ห่างไกลในนิกายซวนเทียนในภูมิภาคตะวันออกและไม่มีวัตถุดิบในการสร้างรากฐานที่ใช้ได้เลยแม้ว่าลูโอเทียนลองจะให้หินวิญญาณ2 ล้านก้อนแก่เธอซึ่งดูเหมือนจะมากแต่เธอก็ไม่สามารถจ่ายได้แม้แต่เศษเสี้ยวเดียวของก้อนนั้นหากเธอต้องการซื้อเพียงแค่ขวดวัสดุไม่กี่ขวด เอาละแม้ว่าจะมีโอกาสรั่วไหลแต่เพื่ออนาคตเราต้องเสี่ยงหลังจากเวลาผ่านไปนานพอสมควรหลินหลิงก็กัดฟันสร้างตราประทับบนมือและรูนลึกลับก็ปรากฏขึ้นทั่วร่างกายของเธอ นี่เป็นวิธีพิเศษลับของเธอซึ่งใช้โดยเฉพาะเพื่อติดต่อกับอดีตที่ปรึกษาของเธอ อย่างไรก็ตามด้วยความแข็งแกร่งของเธอในปัจจุบันเธอไม่มีทางที่จะสื่อสารโดยตรงกับผู้ที่เธอไว้วางใจได้เธอทำได้เพียงส่งข้อความไปเท่านั้น อย่างไรก็ตามมันเพียงพอแล้วคีในศาลาลึกลับแห่งหนึ่งในภาคกลางชายวัยกลางคนยืนอยู่ที่หน้าต่างมองดูดินแดนที่เขาพิชิตมาได้และรอยยิ้มแห่งความพึงพอใจก็ปรากฏบนใบหน้าของเขา ทันใดนั้นรูนก็ฉีกผ่านความว่างเปล่าและปรากฏต่อหน้าต่อตาเขา ชายคนนั้นจ้องมองรูนเบื้องหน้าของเขาด้วยความตกตะลึงอย่างสมบูรณ์จักรพรรดินียังมีชีวิตอยู่แต่ฉันก็เห็นเธอล้มชัดเจนหลังจากอ่านข้อความที่หลินหลิงส่งมาสีหน้าของชายคนนั้นก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นจริงจังขึ้น สำหรับเขาการได้รับไอเทมการสร้างรากฐานนั้นไม่ใช่เรื่องยากเขายังสามารถได้รับไอเทมการสร้างรากฐานระดับสูงสุดได้ด้วยแต่เขาไม่กล้าพวกเขาไม่กล้าที่จะรุกรานศัตรูที่แข็งแกร่งกว่าเพื่อประโยชน์ของหลินหลิงชายคนนั้นหายใจเข้าลึกๆแล้วสีหน้าก็กลับมาสงบลงเมื่อเขาออกคำสั่งไปที่ประตูใครก็ได้เอากระดูกสันหลังของสัตว์ร้ายที่เหมือนหมูที่ข้ากินเมื่อคืนไปที่ยอดเขาเทียนเจิ้งของนิกายเสวียนเทียนในภาคตะวันออกที่คีโฆษณาลั่วเทียนหลงเดินไปที่ประตูของหลินหลิงเห็นว่าประตูยังปิดอยู่เขาส่ายหัวพร้อมรอยยิ้มและวางไขสันหลังของยูนิคอร์นหยกดำไว้ที่ประตูของเขาอย่างเบามือ ฉันสงสัยว่าหลินหลิงจะน้ำตาซึมหรือเปล่าเมื่อเธอเปิดประตูและเห็นไอเทมสร้างรากฐานที่ฉันให้เธอเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเธอน่าจะทำแบบนั้นได้ริมฝีปากของหลัวเทียนหลงยกยิ้มอย่างมีความสุขขณะที่เขาเดินไปยังห้องของเฉินเปยอเสวียนอย่างมีความสุขเฉินเปยอเสวียนฝึกฝนจนเกือบเสร็จสมบูรณ์แล้วเขาน่าจะอยู่ในขั้นสร้างรากฐานราวๆช่วงเวลาเดียวกัน อย่างไรก็ตามไม่นานหลังจากที่เขาจากไปความว่างเปล่าตรงหน้าประตูของหลินหลิงก็เริ่มสั่นไหวขึ้นมาทันทีความว่างเปล่าสั่นสะเทือนและทันใดนั้นกระดูกสีดำก็หลุดออกมาจากความว่างเปล่าลงจอดข้างไขสันหลังของยูนิคอร์นหยกดำ เมื่อสัมผัสได้ถึงความผันผวนในพื้นที่ภายนอกหลินหลิงจึงลืมตาและเปิดประตูพร้อมกับยิ้มเล็กน้อย เมื่อฉันเปิดประตูก็เห็นกล่องและกระดูกที่มีเนื้อเน่าอยู่ข้างในหลินหลิงขมวดคิ้วหยิบกล่องขึ้นมาเปิดออกข้างในมีไขสันหลังของกิเลนหยกดำหลินหลิงพยักหน้าเพราะรู้ว่านี่คือไอเทมสร้างรากฐานที่ส่งมาให้เธอโดยที่ปรึกษาที่เธอไว้วางใจ หลังจากเก็บกล่องแล้วหลินหลิงก็มองไปที่กระดูกสีดำข้างๆเธอด้วยท่าทางซับซ้อน มันยังมีเนื้อชิ้นหนึ่งที่สุกเกินไปอยู่ด้วยฉันไม่รู้ว่านายน้อยได้กระดูกสันหลังของสัตว์ร้ายขนหมูป่ามาจากไหนเขาตั้งใจจะใช้มันเพื่อสร้างรากฐานให้ฉันต่างหากอย่างไรก็ตามแม้ว่ากระดูกสันหลังของสัตว์ร้ายขนแข็งนี้จะค่อนข้างแย่แต่ด้วยระดับการฝึกฝนของท่านชายน้อยนี่อาจเป็นสิ่งเดียวที่เขาสามารถคว้ามาได้มันอาจเป็นไปได้ว่าสิ่งนี้ได้มาโดยการขอให้คนอื่นเอาให้เมื่อคิดถึงเรื่องนี้หลินหลิงก็ไม่ได้ที่จะถอนหายใจและโค้งคำนับด้วยความขอบคุณไปทางหลัวเทียนหลงขอบคุณมากท่านหนุ่มหลัวเทียนหลงที่ยืนอยู่ที่ประตูห้องของเฉินเป่ยยอซวนดูเหมือนจะรู้สึกถึงอะไรบางอย่างจึงหันศีรษะและพยักหน้าเล็กน้อยด้วยความยินดีสิ่งที่ฉันเตรียมไว้ให้คุณคือไขสันหลังของกิเลนหยกดำซึ่งดีกว่าหัวและเขาของสัตว์คริสตัลสีทองทอเปลวเพลิงที่ฉันเตรียมไว้ให้กับเป้ยเซวียนด้วยซ้ำ มันสามารถช่วยให้คุณสร้างรากฐานที่สมบูรณ์แบบได้อย่างแน่นอนหลินหลิงอย่าได้ซาบซึ้งใจเกินไปและพูดอะไรก็ตามเกี่ยวกับการตอบแทนฉันด้วยร่างกายของคุณ ฉันกลัวว่าจะปฏิเสธคุณไม่ได้แล้วล่ะหลินหลิงเก็บไขสันหลังทั้งสองข้างแล้วกลับห้องเพื่อเตรียมสร้างรากฐาน ส่วนกระดูกสันหลังของสัตว์ร้ายขนหมูป่าตัวนั้นข้าจะหาที่จัดการมันเองเมื่อถึงเวลาอันสมควรลั่วเทียนหลงวางหัวและเขาของสัตว์คริสตัลสีทองทอเปลวเพลิงไว้ที่ประตูของเฉินเปยอซวนอีกครั้งจากนั้นจึงเปิดใช้งานการจัดรูปแบบของยอดเขาเทียนเจิ้ง สิ่งนี้จะช่วยป้องกันไม่ให้หลินหลิงและเฉินเปยอเซวียนถูกรบกวนระหว่างกระบวนการก่อตั้งมูลนิธิหลังจากนั้นเขาก็หันหลังกลับและกลับไปยังบ้านพัก โฆษณาขณะที่ลั่วเทียนหลงกำลังนั่งดื่มชารัศมีอันทรงพลังสองดวงก็ปรากฏขึ้นทีละดวง พวกเขาเริ่มสร้างรากฐานแล้วฉันสงสัยว่าพวกเขาจะชอบไอเทมสร้างรากฐานที่ฉันให้ไปหรือเปล่านะหลัวเทียนหลงยิ้มเล็กน้อยดวงตาของเขามองทะลุความว่างเปล่าขณะที่เขามองไปที่หลินหลิงและเฉินเปยอซวนหลินหลิงหลับตาขณะที่เธอสร้างไขสันหลังของกิเลนหยกดำ ไขสันหลังปล่อยแสงสีเขียวคร่ามัวออกมาเป็นระยะระยะห่อหุ้มหลิงหลิงและภาพหลอนของยูนิคอร์นหยกดำก็ปรากฏขึ้นเหนือศีรษะของหลิงหลิงพร้อมกับคำรามอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าลูโอเทียนลองจะกินเนื้อของแบล็กเจดกิลินจนหมดแต่แก่นแท้ของมันยังคงซ่อนอยู่ในไขสันหลัง หลิงหลิงปลดปล่อยพลังการฝึกฝนของเธออย่างต่อเนื่องโดยปราบปรามแก่นแท้ของกิลินหยกดำ ยูนิคอร์นหยกดำจ้องมองหลิงหลิงด้วยความเคียดแค้นต้องการดิ้นรนครั้งสุดท้ายเพื่อทำให้หญิงสาวตรงหน้ามันหายไปโดยสิ้นเชิงหลิงหลิงพยายามต้านทานใบหน้าของเธอมีร่องรอยของความเจ็บปวด แค่แก่นแท้ของกิเลนงั้นเหรอข้าไม่เชื่อว่าข้าหลิงหลิงจะไม่สามารถทำลายเจ้าได้หลิงหลิงใช้เทคนิคร่างกายจักรพรรดิสวรรค์อย่างบ้าคลั่งโดยตะโกนอย่างโกรธจัด จู่ๆก็มีผีรูปร่างมังกรปรากฏตัวขึ้นและพุ่งเข้าหายูนิคอร์นหยกดำโดยพันรอบตัวมันไว้ อย่างไรก็ตามแก่นแท้ของแบล็กกิลินนั้นทรงพลังเกินไปแอลมันสามารถทำลายภาพหลอนรูปมังกรได้ในเวลาเพียงไม่กี่ครั้งหลิงหลิงยังประสบกับปฏิกิริยาตอบโต้โดยมีร่องรอยของเลือดปรากฏที่มุมปากของเธอ หลัวเทียนหลงส่ายหัวเมื่อเห็นสิ่งนี้พวกมันตายไปแล้วจะออกมาก่อเรื่องวุ่นวายทำไมหลังจากพูดอย่างนั้นแล้วหลัวเทียนหลงก็ยื่นมือออกไปคว้าอากาศและแก่นแท้ของกิลินหยกดำก็ปรากฏขึ้นในมือของเขาทันที สีหน้าหวาดกลัวปรากฏบนใบหน้าของกิเลนดำเขาเห็นคนที่ทำลายเขาทั้งร่างกายและวิญญาณ ถ้าตายแล้วก็ตั้งสติให้ดีอย่าก่อเรื่องวุ่นวายหลัวเทียนหลงพูดอย่างหงุดหงิดจากนั้นจึงบีบเบาๆเพื่อบดขยี้แก่นแท้ของกิลินสีดำหากฉันรู้ว่าหลิงหลิงอ่อนแอขนาดนี้ฉันคงจะขัดเกลาแกนของกิเลนหยกดำอีกครั้ง ถ้าหลิงหลิงอ่อนแอขนาดนี้แล้วเป้ยเซวียนล่ะลูโอเทียนลองหันไปมองที่เชนเบฉวนเฉินเปยอเสวียนได้เริ่มขัดเกลาเขาของอสูรผลึกทองคำทอเปลวเพลิงแล้วด้วยความภาคภูมิใจสูงสุดเขาจึงไม่หวั่นเกรงพลังเปลวเพลิงที่เหลืออยู่ในเขา อย่างไรก็ตามการฝึกฝนของเฉินเปยอซวนนั้นอ่อนแอเกินไปและเขาไม่สามารถทนต่อแรงกดดันของพลังวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของสัตว์คริสตัลสีทองทอเปลวเพลิงได้ เขาเป็นลมทันทีเหนือศีรษะของเขาสัตว์คริสตัลสีทองทอไฟคำรามอย่างดุร้ายราวกับกำลังเฉลิมฉลองชัยชนะของมัน โฆษณา